นี่เพลงภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ปะ
เออ
เรารู้สึกเหมือนเราเข้าใจบริบทเพลง
안 녕 하 세 요 จองซีสวัสดีจ้า
안 녕하 세 요 จองซิสวัสดีจ้า ก็วันนี้ก็เหงาเหงานิดนึงเพราะว่าน้องรามแอร์
น้องรามแอร์ได้งานใหม่
ได้งานใหม่แล้วก็แบบไม่สามารถยุ่งมากวันเนี้ยก็ต้องแบบ
จริงๆ
ก่อนอื่นก็ต้อง congrats น้องอาร์มแลกับงานใหม่ของชีกรแบบแกล้งๆวันไหนอาร์มแลเคลียร์งานแล้วเดี๋ยวอาร์มแลมา
เย้ เดี๋ยวลองดูว่าอาร์มแหละจะไปอยู่กวางยาหรือเปล่าในคลิปหน้า
หายไปกวางยามมาหลายคลิปแล้วนะ
จริงก็วันนี้ตาม
อ่ะ
request
ใช่
เยอะมากๆ
เยอะจริง
ที่บอกว่าวงคู่บุญปล่อยเพลงแล้ว
วง คือวงอะไร
วงสาวสอง
สาวสอ ง Twice นะ Twice Twice ก็วันนี้มาในเพลง
Twice นั่นเอง The Feel Special
The Feel เฉยๆอืม
The Feels ซึ่งเราไปอ่านมานิดนึงว่าเพลงเนี้ยเป็นคนแต่งเดียวกับ Knock Knock
อืม
What is Love และ Feel Special
อุ้ยโอเค
เอ
น้องๆกับบอจอย
อ
แต่ What is Love กับ Feel Special เป็นเพลง Twice ที่ชอบมาก
อีกุยอะชอบไอ้นี่มาก What is Love
ใช่
อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า Feel Special กระเทยทุกคนเป็นเบสอยู่ละ
เป็น base อยู่แล้วทุกคนต้องชอบ ถูกไหม เกลียดอ่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่ากุย
ไปดูเพลงความรู้สึกเพลง
The Feels
The Feels ของสาวสองกัน 3 2 1
3 2 1 ซองชวนไปฮอกวอตส์ละหนึ่ง
เออ งานพรอม
งานพรอมว่ะ
ฉันสงสัย อืม
เดี๋ยวนี้เขาฮิตสีผมข้างหน้าเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ยุคแห่งการทำผมไฮไลท์กลับมาแล้วหลังจากคุณลำไยตอนประถม
เธอ ชุดฟานาเมื่อกี้เหมือนชุดในแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
เหมือน หวานมากเลยอะ
จริงชมพูมาก
เออ อันนี้ก็เหมือนแบบ yes or yes แบบเวอร์ชันอัปเกรด
เออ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 จริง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 
costume เดียวกัน
อืม
อืม
อืมแอนไม่ไหว
อืม
แอนหลังแอนหน้าอยู่นะ
นะ <laughs> ไม่แต่จะบอกว่านางเป็นแบบราชินีท่อน bridge อีกแล้วเห็นไหมเพลงร้องแผ่วๆอ่ะก็ต้องให้มีนาร้อง
อันนี้จองยอนมาละ
เออ Welcome back
เออซูเปอร์สตาร์หนึ่ง
โอ้ setting สวย
โอ้ยชุดโปไปปะ
โปมากนายอนเดี๋ยวนี้นายอนเดี๋ยวนี้โปมาก
เออจริงจองยอนโปมาก
เออ เออ
จอยจอยไหม
อุ๊ยแต่ละคนมีหมายเลขด้วย Boy you know ท่อนเนี้ยติดหู Boy you know โอ้ย setting นี้สวยงาน prom
What is love มา
What is up
และเอลซ่าหนึ่ง
เออ อุ้ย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 แดนเซอร์ใช่
อะไรผู้ชายเหรอมองไม่เห็นมองไม่ทัน
อืมมันแพงอ่ะมีนา
เออนี่แพงมาก
แพงมากซื้อไม่ไหว อุ้ย
เอ้า <laughs> สวยนักนะมึง <laughs> เอาแล้ว
เออดี
แล้วราชินีท่อนบิดเอ้ยท่อนฮุกอะ
เออท่อนฮุกใช่ นี่ อย่าเบอร์อย่าเบอร์อย่าแนว เบอร์อย่าเบอร์อย่าเบอร์อย่าแนวเห็นไหมมันติดหู เอออยู่ตรงกลางไปเลยสิคะ
ใส่มงด้วย
เอ อ มีนามันสวยมากเลย อุ้ย Burn Book บอกแล้วฉันน่ะมันความรู้สึกมันเหมือนกลิ่นของ
เออจริง
Mean Girls เว้ย ทั้งงาน prom เมื่อกี้ด้วยที่มันแบบ
อ๋อ แต่นางเป็น
มันต้อง
Queen of Ton Bridge จริงๆนะ
จริงจริงมีนาใช่ไหม
อืม เออ
เออ
เธอฉันนึกถึง
อะไร
เดี๋ยวค่อยพูด
อืม อุ้ย setting นี้ดีมากสวยมากสวยมากสวยมาก
นี่ชุดนางโปใช่ไหมอันเนี้ย
โปโปดูดินายอนโปมาก
ดูนางยอนโปมาก เอ้ยเนี่ย
น้องแบบ
บอยอะบอยอะบะ
เด่นขึ้นทุกเพลงทุกเพลงอ่ะเอาจริงๆ
แชงเหรอ
แบบร้องได้แรปได้ใช่
แล้วคนเนี้ย
กูเกลียดทรงผมมากเลยอ่ะคนอื่น
<laughs> แล้วเอาอะไรไปแปะอยู่ในหัว
มึง เออ
อุ๊ย
อุ้ย
เซียโยทรงนี้จึ้งอ่ะ แล้วทำไมเพิ่งเห็นตอนจบวะ
จึงมาก
ยืนคู่กับใครวะเมื่อกี้
แย่งสายตาทุกคนเลยเมื่อกี้ดูแต่จีฮโย
มีใครยืนจบกับจีไฮโออ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็เตะรองเท้าไปเลยสิคะ
สวยมาก บูให้มีหน้าจริงมีหน้ามันสวยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันเห็นขึ้นว่ามันเป็น full English version
ใช่ นี่เพลงภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ปะ
เออเอาเธอไม่รู้เหรอ
คือรู้สึกเหมือนกันคือรู้สึกเหมือนกันว่าทำไมมันแบบมัน
มันฟังแล้วเข้าหูใช่ไหม
แปลกๆเออมันเข้าหูทำไมเรารู้สึกเหมือนเราเข้าใจบริบทเพลง
ชีไม่รู้ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
กูเพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัวนี่คือเพลงภาษาอังกฤษ
ชีฟังนึกว่าเป็นเกาหลีที่แปลออกมาตลอด
ใช่ เหมือนเวลาเราแบบเรียนภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งจนสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนฝันเป็นภาษาทันแล้วตื่นมาเราก็พูดได้เลยอ่ะแล้วก็ว่าทำไมกูฟังภาษาเกาหลีออกวะ
งง
อ๋อมันเป็นเพลงภาษาอังกฤษ
แล้ว กูก็งงมึงนี่แหละที่มึงไม่รู้อ่ะ
<laughs> คือไอ้บอยอะบอยอะบอยอะเนอะอันนั้นน่ะก็คือแบบภาษาก็
ภาษาเกาหลีปะ
อังกฤษไง
บอยย่าคืออะไรอ่ะ
บอย
บอยย่าอย่างเงี้ยเหรอ
บอยอะ
บอยยาบอยยาบอยยาเนอะเหรอแล้วกูก็แบบกูก็นึกว่าแบบมอย่าที่มันแบบภาษาเกาหลีที่มันเป็นแบบมอย่ามอย่า
อ๋อ โมย่าโมย่า AOA
เออบอยย่าบอยย่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออมั้ง บอย you know
อ๋อบอยยาโนบอยยาบอยยาบอยอ๋อ
เออ บอย you know เข้าใจยัง
กูก็นึกว่าโมยาโมยาโมยาโนอะไรเงี้ย
รู้สึกอย่างไร
อย่างแรกเลยคือ
อืม
part ที่เป็น dance ทั้งหมดจองยอนไม่ได้อยู่ ถ้าเธอสังเกตดีๆจะมีแค่8 คน
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันมีช่วงหนึ่งที่เขาเหมือนฉันเห็นนะแวบๆตอนที่เป็นแบบเลนกว้างแล้วเป็นแบบสี่สี่แล้วจองยอนไม่อยู่ตรงกลางหรือใครสักคนหายไปเว้ยเห็นแวบ
ใช่ใช่ทุกฉากที่เป็นซีนเต้นอ่ะไม่มีจองยอนหมดเลย ถ้าเป็นซีนที่เป็นแบบเล่นละครถ่ายจอยจอยอะไรเงี้ย <coughs> ซีนจอเออมันจะเป็นมีน้องด้วย
ๆอืม อ่าซีนเจาะ อ๋อจองยอนยังไม่ค่อยดี
ยังอาจจะ recovery ได้ไม่100%
อ่ามีอะไรอีกไหมนอกเหนือจากเรื่องนั้น
แล้วก็ MV เนี้ยเหมือนเอาอะไรไม่รู้มายำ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 แบบเอาเพลงเก่าๆมายำ
เอา จริง
What is Love แล้วก็เพลงอะไรนะที่เธอพูดอะเพลงแรกเลย
ๆ yes or yes
Yes or Yes อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว้าวเท่าไหร่
อืม ไม่ว้าวไม่ว้าวเอาจริงๆไม่ว้าวคือต้องพูดว่ายังไงอ่ะมันเป็น
เออ
bubblegum ที่ฟังแล้วก็แบบโอเคน่ารักดีพอดีเนาะแต่ว่าแบบมันไม่มีความแบบ หูย
ไม่มี element ที่แบบเซอร์ไพรส์พวกเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่แต่คือเห็นได้อย่างนี้นะเดี๋ยวสักพักร้อง
<laughs> คือเราอยากถามปุ๋ยว่าเพลงเนี้ยมันคือแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าดิสโก้ป๊อปปะ
มีกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราว่าเราไม่แน่ใจ genre เพลงแต่คิดว่าน่าจะเป็นโทนนั้นซึ่งความจริงแล้วอะหลังๆมาเนี้ยเพลงที่เรารู้สึกฟังแล้วเรารู้สึกแบบโอ๊ยมันปังมันเลิศอะมันต้องมีความอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงแล้วอันเนี้ยพอมันเป็นดนตรีที่มีความแบบไม่ได้มีลูกเล่นทางดนตรีขนาดนั้นในการฟังครั้งแรกอะ
อืมอืมอืม อืม อ่ามัน clean clean ใส
เออมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ so so อะ
ๆมันกลับไปเป็นเหมือนทไวซ์ช่วงก่อนที่จะ
อืม
เล่นเพลงแฟนซีอะ
เออช่วงนั้นที่ดูแบบแผ่วๆหน่อยเออเออเออ
ที่เป็นแบบ What is love พวกที่เป็นแบบใสๆ bubble gum มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วพอเป็นหลังแฟนซีมันจะเป็นแบบว่าทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวทุกคอนเซปต์หมดเลยเออใช่แต่อันเนี้ยมันกลับไปเป็นแบบอย่างนั้นอะ
ใช่แล้วคอนเซป ต์จัด อืม มันแอบมีความกลับไปเป็นแบบ typical girl group นิดนึง
อืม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 ซึ่งทวายมันเลยจุดนั้นมาแล้วไงมันก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อะไร
อืม ใช่ ไม่ว้าวคือถ้าเป็นวง แบบเพิ่งเดบิวต์ปีนี้เราจะเจอเพลงแบบนี้ในแบบวงนี้เพิ่งเดบิวต์ในความรู้สึกเรา
ละ ไลซัม
ไหล ไหลซ้ำ
วันนี้วันนี้วันนี้ละ
ใช
มันก็
่
คือแบบ
บอยอะบอยอะบอยอะเนาะ
ใคร เออมันไม่หมายถึงว่ามันก็คือแบบเป็นโทนที่แบบว่าเดบิวต์มาเกิร์ลกรุ๊ปดอกไม้เพิ่งเบ่งบาน
ประมาณนั้น ดอกไม้เพิ่งเบ่งกูไม่เห็นภาพเป็นอย่างนั้นกูไม่เห็นภาพเป็นดอกไม้เฮียมาก
บาน แต่พวกเราถ้าสมมติว่าอิเล็กทรอนิกส์หน่อยที่จะเข้ามามันจะเหมือนไอจือวอนอะ
ใช่
ที่อิเล็กทรอนิกส์แม่งทุกเพลงเลยแล้วแบบ sound แบบบึงบึงบึง
ถูกอันนั้นคือสไตล์ชัด แต่คือเราเข้าใจนะความ TWICE มันจะมีความแบบ genre ไหนก็ทำได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเอาจริงๆพอเพลงเนี้ยก็ไม่ได้เป็นเพลงที่แย่แต่ถามว่ามันว้าวไหมเรายังไม่ชอบนะตอนนี้แต่ด้วยความ
อืม
JYP และความ TWICE เนี่ยมันจะโดนสะกดจิต
ใช่เหมือน
เพราะทุกวันนี้เราก็ยังฟังแอลกอฮอล์ฟรีอยู่
แอลกอฮอล์ฟรีอะสาบมากสาบมากสรุป
สาบสาบเต้น
ควงขาตะขาบกันสุดฤทธิ์
แหกขาป้าป้าเว้ย
เออมีคนมาแหกแหมตอนนั้นน่ะสาบนักดาสาบใหญ่ดอก
ดาสาบใหญ่ เออ
ไปเจอมาเออเดี๋ยวนี้
ขาท้าขาปู
ไปเจอผับเธอว่าเราดูอีกสักรอบไหมเพื่อเก็บรายละเอียด
ดูอีกรอบ
ได้งั้นเราไปดูอีกรอบ
ดูอีกรอบ เพราะว่ามึงเอาจริงๆถ้าเต้นก็มันมีท่อนที่เราแบบเต้นเล่นกันเมื่อกี้หนึ่งแต่โดยรวมๆแล้วอะคาดหวังความแบบกว่านี้อะ
คือฉันน่ะอยากดู จีฮโยซีนสุดท้ายเลยซีนแอนมิชัย เพราะว่าเราไม่เห็นซีนแอนมิชัยจนมาจบตรงกลางอ่ะ
เอาจริงๆนะจีไฮ
เขาควรจะทำผมทรงนี้ตลอด
ทำผมทรงนี้ตลอดไปเพราะตอนจีฮโยทำผมทรงเนี้ยตอน
ไป
Feel Special อะสวยมาก
ดูสเปเชียลปังมากที่แอลกอฮอล์ฟรีที่ผมดำตรงก็มังแล้วมาตัดเป็นทรงนี้อีกแล้วทรงแฟนซีอ่ะ
ปัง เออ
ใช่ไหม
ซึ่งไม่ชอบไม่ชอบทรงนี้
เออ ซึ่งแบบมันมีทรงที่ดีกว่านี้ที่ทำให้น้องสวยกว่านี้ได้
จีฮโยทำผมยาวตรงสวยมาก
แอนมิชัย
ใช่แอนมิดชัย
งั้นเราไปดูแอลกอฮอล์ไม่ใช่แอลกอฮอล์ฟรีเราไปดู The Feels รอบสองดีกว่า 3 2 1
<laughs> เดี๋ยวฟิวกันอีกรอบ แอนมิดชัย
จดหมายจากฮอกวอตส์
ใช่ อยากรู้ว่าแบรนด์ลาย checker เนี่ยคือแบรนด์อะไรเพราะว่า น้อง อิจี้ก็ใส่
อืม
เรียใส่สีม่วงสีเดียวกับที่นายอนใส่
หรือว่า เกิดการรีไซเคิล
ดีลมาทั้งแบรนด์ หรือว่าอะไรรู้ปะพอมันเป็นเพลงภาษาอังกฤษเว้ยเรารู้สึกว่าเสน่ห์อะไรบางอย่างในความเป็นออกเสียงเกาหลีอะมันหายไปมันก็เลยแบบ
อืม
เกี่ยวไหม
แต่เธอ เออฉัน ถ้าเธอพูดอะรู้สึกเลยแต่ฉันอะรู้สึกว่า
อืม
MV นี้ซานาไม่เด่นเนาะ
ใช่แปลกมาก
เออเราไม่พูดถึงซานาเลยอะจริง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 
ไม่พูดถึงซาเลย อืมกูต้องชมมีนาทุกครั้งที่มีนาโผล่ออกอุ๊ยอุ๊ยใส่เสื้อไหลไหลหลุด ใส่เสื้อไหลหลุดเหมือนอีวีนอาทิตย์ที่แล้ว
อันเนี้ยจองยอนโผล่มาอะไรแบบเนี้ย
อืม8 คนจริงๆด้วยจองยอนหาย
อืม แต่นายยอนลุคนี้สวยนะลุคสาวลุคดาวยั่ว
สวย แต่งตัวโปแล้วสวยมากอ่ะ
แต่ตัวโปจริง
โปจริงเนี่ย
แล้วถ้านี่ไง ถ้าเราไปมองข้ามอะไรจากทรงนี้ไปอ่ะ
เพราะว่ามีอันนี้มาเบรกไง ทำไมต้องอยากแย่งซีนแอนมิชัย
จริง
มิสันเดวิล
แต่สีแบบทรงผมแบบโมโม่ช่วงนี้คนฮิตอยู่นะที่แบบเอาอะไรเอาแบบบรอนซ์มาแซมอ่ะอืม
แฟชั่นไฮไลท์แฟชั่นไฮไลท์กลับไปยุคคุณลำไยบอกแล้วตั้งแต่ตอนเราประถม เด็กเกิดปี2000งงอะนะอะไรวะอย่างเงี้ย คือ tempo เพลงมันแบบ นึกออกปะ แล้วหน้ามีนาตลกสุด
หน้ามีน้ำมันเหมือนโดนฟีดอะ
เออ มันต้องพูดว่ายังไงดีอะมันไม่ค่อยเหมือนเพลงเกาหลีเลยอะ แบบเสน่ห์ของความเป็นเพลงเกาหลีมันหายไปอะ
มัน ฉันว่าทำนองมันเหมือนดิสโก้จริงๆนะแล้วฉันนะฟังรอบเนี้ยแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบพวกแบบบูโนมาสอะ
ตึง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 ดีดกีตาร์ เนี่ย
บอยซานาไม่เด่นเลย
จริง เออน้องนางแอน
จริง You got my attention เออ อ๋อฉันก็เดี๋ยวฉันจะพูดเรื่องประเด็นนี้
รู้สึกว่าท่อน มันไม่มีท่อน high note ปังๆด้วยเว้ย
อืม
แบบว่า ท่อนร้องอ่ะก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นแล้วดนตรีก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นไม่มีท่อน drop ไม่มีท่อน break dance ปังๆ get feel ปะ
อืมอืม
เลยแบบอะไรวะ นายอนมันโปสะใจจริงๆวะ
จริง
คือถ้าไม่มีปลอกแขนนะโปมาก
อ่าจบกระจือข้างหลัง
เอ อจบจือ
แต่นี่ว่าจริงๆแล้วน่าจะมีจองยอนอีกคนนึงก็เลยแอนจะอาจจะเด่นไม่ใช่แอน
อีกคนหนึ่ง แอน แอนมิชัยกลายเป็นสมาชิก
<laughs> ใครวะ ชื่ออะไรวะ
จีไฮโย
จีฮโยจะเด่นขึ้นมา
ตั้งแต่สวย ก็คือใช้ชุดของ What's It Love
จริง
จริงๆ
ก็ตามนั้นก็ตามที่คอมเมนต์ไม่ได้รู้สึกว้าวว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เสน่ห์ความเป็นเพลงเกาหลีหายไปเยอะมาก
อืมอืมอืม
เอาตรงๆก็คือ ไม่รู้สึกว่าเป็นเพลง คือมันไม่มีความเป็น TWICE เลยอะเอาอย่างนี้ไหมอะคือเมื่อกี้คือคาดหวังว่าพอมันเป็น Knock Knock What is Love แล้วก็คนแต่ง Feel Special อะมันเลยมีความรู้สึกว่าแบบมันต้องมา
เออเออเออ
แต่กูอะสังหรณ์ใจตั้งแต่กูเห็น teaser แล้ว <laughs> ว่าแบบดนตรีมันแบบ มาแนวนี้เหรอวะ
มาเรียบเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
เรียบไปเรียบไปเพราะปกติมันจะต้องปล่อยอะไรสักอย่างให้เราดุ้งอะตั้งแต่ teaser แล้วอะแต่อันเนี้ยดู teaser จบแล้วแบบ
อืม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 
อืม <laughs> อย่างเงี้ยแบบว่า
costume ก็ไม่มีอะไรว้าวดูแบบซ้ำ
ยกเว้นความโป๊ของนายอน
เออเออยกเว้นความโป๊ของนายอนแต่แบบ costume ก็เหมือนแบบว่าเคยเห็นทไวใส่มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
ใช่ชุดลายตาราง
เออแล้วก็ชุด
อืม
งาน prom ของ What is Love อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยแบบเหมือนไม่ได้แบบมี
อืม
element อะไรที่เราเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เลย เลยจริง
จริงอันเนี้ยยิ่งกว่าแอลกอฮอล์ฟรีอีก
ๆเอาจริงๆนะเราว่า JYP อ่ะเวลามันตั้งใจพยายามทำอะไรให้ไป go inter อ่ะไม่ work เว้ย
เออเออ
จริงๆเหมือนโดนสาปว่าอีเนี้ยอีค่ายเนี้ยไม่สามารถไประดับโลกได้อะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนโดนสาปอ่ะ เออมันเหมือนแบบว่าฉันจะขายได้แค่เกาหลีกับญี่ปุ่นเท่านั้น
พอสไตล์มันถูก
เออเพราะสไตล์มันใช่อ่ะ
แต่พอมันพยายามจะทำอินเตอร์อ่ะมันแบบอะไร
มันไม่ถึงอ่ะ
มันไม่ถึงมันไม่ใช่
ไม่มีอะไรคอมเมนต์เลย
ไม่มีอะไรคอมเมนต์เลยเสียใจวงคู่บุญของเรา
จริง
รอซิงเกิลเกาหลี
จริงถ้าไม่รู้ว่าจะแบบจริงๆแล้วว่าปกติถ้าเป็นเดือนตุลา
อืม
จะต้องเป็นวงต้องเป็นเดือนของนาง
เพราะ ทวายมันเดบิวต์เดือนตุลาไงตอนช่วงฮาโลวีนอ่ะที่มันเป็นคอนเซปต์ซอมบี้แล้วขึ้น
ใช่ มันต้อง
M Countdown ครั้งแรกก็แบบปังมากอ่ะ
ไม่แล้วปีที่แล้วมันปล่อยเพลงไอ้เนี่ย
อันไหน
เอ็กสปอตไลท์อ่ะ ชื่อเพลงอะไรวะ
ฉันหยุดตัวเองไม่ได้ฉันหยุดฉันไม่ได้
เออ ปังปะปัง
ปัง โดนยิง
เรา เราร้องไห้เพื่อฉันอีก
เออ
ใช่ไหม
ร้องไห้เพื่อฉัน
เออมันปังนะแล้วแบบเดือนเนี้ยก็เลยปล่อยมาเป็นอย่างนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะมันจะมีซิงเกิลเกาหลีให้กูปะวะเข้าใจปะจะ
งง อาจจะต้องรอดูอาจจะต้องรอดู
comeback เออจะ comeback เกาหลีให้กูไหมอะไรเงี้ยในเดือนนี้ที่เป็นเดือนของเขาก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้โก้ย
ใช่ ในเดือนนี้นะ ประมาณนี้เสียใจ
จริงสำหรับใครที่
เออ
วงคู่บุญก็เราก็คอมเมนต์กันตรงๆทุกคลิปอยู่แล้วเท่าที่ทุกคนจะติดตามมาแล้วก็
อ่ะตรงๆใช่
มีคนเริ่มสะกิดสาวกวางยาแล้ว
สาวกวางยา
เดี๋ยวจะพยายามจิกอาร์มออกมาอยู่ในกวางยานี่แหละเดี๋ยวเราเข้าไปเอง
เราต้องเข้าไป
เออวันอังคารวันพุธเนี้ย
ถูก เอออะไรประมาณนั้น ก็สำหรับใครที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็สามารถมามอยกับพวกเราได้ สามารถแวะไปดูวิดีโออื่นๆของช่องได้ด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอันยอง
อันยอง